สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ วันนี้ขอเอาใจท่านที่อยากจะอัปเกรดระบบเสียงสาย luxu กันบ้าง นี่ นี่คือลำโพง Canvas HiFi นะครับ บอกได้เลยเมื่อเอามาติดตั้งเคียงคู่กับทีวีแบบนี้ เห็นไหมครับ หล่อหลอมระบบภาพและก็เสียงเนี่ยให้เป็นหนึ่ง สวยหรูมินิมอลมาก ๆ เลยครับ เท้าความก่อนนะครับว่าแบรนด์ Canvas เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์จากประเทศเดนมาร์กนะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประเทศแถบสแกนดิเนเวียแบบเนี้ยเขาจะมีความเก่งกาจนะครับด้านงานออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลย ก็คือดูสวย Simple Minimal ไม่ติดตะโกนโฉงฉางครับ มันจะเป็นสินค้าพวกสายเทคโนโลยี แล้วก็รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้ตกแต่งบ้าน เนี่ยผมว่าเจ้า Canvas เนี่ยมันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ให้ประโยชน์กับเราเนี่ยแบบ two in one เลยก็ว่าได้ครับ ผมเชื่อว่ามันจะถูกใจนะ ท่านที่รักการตกแต่งบ้าน แล้วก็รวมถึงเหล่า Interior Designer เอาจุดที่ผมชอบนะ นอกจาก outlook ของเขาแล้วเนี่ย คือขาตั้งที่ด้านหลังครับ เขาออกแบบมาฉลาดมากเลยเป็นแบบ Universal โดยปกติเนี่ยเราจะเคยชินว่า เอ๊ะ ทีวีเห็นไหมเอามาตั้งโต๊ะนะครับ Table Top อย่างเดียว แต่เนี่ยตั้งพื้นได้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ฉีกเลย unique ไม่เหมือนใคร แล้วก็รวมถึงถ้าจะเอามาแขวนผนังก็ทำได้ ผมโชว์ภาพให้ดูสวยเด่นเลยครับ จริงๆเนี่ย Canvas เนี่ยเราสามารถใช้ติดตั้งเคียงคู่กับทีวียี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมใช้ทีวีแบรนด์อย่าง Samsung นี่ ถือว่าเป็น Official Brand Partner ในประเทศไทยของเขานะครับ เอามาติดตั้งเคียงคู่กัน แน่นอนมันเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้รุ่น เอส เก้าสิบ เอฟ ขนาด หกสิบห้า นิ้ว เห็นไหม พอดีเป๊ะเลย ความสวยงามนะครับ ด้านดีไซน์ แล้วก็รวมถึงประสิทธิภาพด้านภาพเนี่ยถือว่าคู่ควรนะ พอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ภาพเนี่ยขั้น Excellent เลย สีดำดำสนิทนะครับ ให้ภาพสว่างเจิดจรัสด้วย แล้วก็จุดที่ผมว่ามันเหมาะสมกับ Canvas มาก ๆ เลยเนี่ยก็คือเขามีโหมดที่เรียกว่า Ambient Mode ด้วยครับ เป็นโหมดภาพพักหน้าจอสร้างบรรยากาศ เราสามารถเลือกพวกภาพสวยๆนะครับ เอามาขึ้นมาแสดงเป็น wallpaper ได้ หรือภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วแสงบนจอเนี่ยมันจะ dim ๆด้วยนะครับ พอเราไม่ใช้งานทีวีเนี่ย เราปรับมาเป็นโหมด Ambient แบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เป็น Art Piece ที่ถือว่าคู่ควรนะครับ เคียงคู่กันได้เลย ผมเชื่อมต่อตัว Canvas นะเข้ากับตัวทีวีเนี่ยด้วยพอร์ต HDMI eARC นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมสามารถใช้รีโมทคอนโทรลของทีวีในการควบคุมนะครับ เพิ่มลด volume นะครับของลำโพง Canvas ได้เลยครับ เห็นไหมรีโมทเดียวครอบจักรวาลเลย นอกจากนี้เขาก็ยังมีช่องต่ออย่าง Optic แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยไว้ให้เป็นทางเลือกด้วย แล้วก็รวมถึงการรองรับการฟังเพลงไร้สายผ่าน Wi-Fi Streaming เช่นพวก Google Cast Apple AirPlay Roon Spotify Connect Tidal Connect และก็ยังรองรับ Multi Room อีกด้วย โดยเจ้าลำโพง Canvas เนี่ยมันสามารถติดตั้งเข้ากับทีวีได้หลากขนาดเลยนะครับ อย่างพวก Standard Size เนี่ยก็ ห้าสิบห้า นิ้วรองรับอยู่แล้วนะครับ หกสิบห้า นิ้วตัวนี้ที่ผมใช้ test อยู่ก็รองรับเช่นกัน เจ็ดสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบเจ็ด นิ้ว แปดสิบสาม นิ้ว แล้วก็ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นิ้วครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยเมื่อเราอยากจะเลือกนะครับเพื่อซื้อ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว main หลักของเขาเนี่ยก็คือตัวตู้ลำโพงครับ มันเป็น Standard Size มาเลยแหละขนาดมาตรฐานใหญ่เท่านี้ ส่วนตัวหน้ากากเนี่ยมันก็จะแปรผันนะครับเล็กใหญ่ตามขนาดของทีวีได้ เราสามารถเลือกให้ตรงกับ sizing ของทีวีเราได้เลยนะครับ ซึ่งวัสดุของตัวหน้ากากเนี่ยเขาก็จะมี สอง แบบให้เราเลือกนะ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับ นี่เป็นผ้าชนิดพิเศษโดยผ้าควาดราตซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะทำให้เสียงเนี่ยมันสามารถเปล่งนะครับ แล้วก็ลอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์ เออเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ มี สิบ สีให้เราเลือกเลย ผมขึ้นสีตัวอย่างให้ดู และวัสดุอีกแบบนึงเนี่ยก็คือไม้นะครับ เห็นไหมนี่ที่ผมได้มารีวิวก็เป็นไม้เลยแบบนี้นะครับ คือเขามี สาม สีให้เลือกนะครับ ได้แก่ไม้สีอ่อน กลาง แล้วก็เข้ม ซึ่งเราสามารถเลือกให้ matching ให้เข้ากับการตกแต่งบ้านของเราได้ครับ แต่ขอหมายเหตุนิดนึงนะครับว่าราคาของชิ้นที่เป็นไม้แบบเนี้ยแน่นอนนะมันจะสูงกว่าขึ้นมาสัก step หนึ่งนะ และอีกจุดที่ผมชอบเนี่ยคือตอนนี้เราใช้คู่กับทีวี หกสิบห้า นิ้วแบบนี้อยู่ถูกไหมครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าผมอยากจะขยับขยายเออซื้อทีวีที่แบบไซส์ใหญ่ขึ้นอ่ะ อันเนี้ยถือว่าดีเลย เพราะว่าเราแค่ซื้อหน้ากากเปลี่ยนนั่นเอง สะดวกดีครับเนี่ยยึดตัวตู้ลำโพงเป็นตัวตู้เดิมได้ แล้วก็รวมถึงนะหน้ากากไม้แบบเนี้ยเราเบื่อแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นหน้ากากผ้า ก็ซื้อใหม่เปลี่ยนได้ ผมว่ามันเป็นข้อดีเลยนะ ที่เขารองรับอนาคตด้านการ personalization เนี่ยตัวหน้ากากกับเราเนี่ยไปยาวๆเลยแหละครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ กล้องแพนมาปุ๊บแบบนี้ เซตที่เขาใช้เคียงคู่กับทีวีเนี่ยเขาก็จะมีขาแขวนทีวีมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถใช้ยึดกับทีวีแบบนี้ได้เลย เราก็สามารถเอาสายสัญญาณมาซ่อนไว้ที่ช่องตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมเก็บทุกอย่างให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ดู clean clean สะอาดตาดี แล้วก็ด้านข้างเนี่ยโปรไฟล์ โอ้ใช้คำว่า look slim เลยนะ ถือว่าบางแบบกำลังดีเลยนะครับ ไม่ได้เทอะทะกินพื้นที่จนเกินไปด้วย โดยรวมเนี่ยผมโชว์ภาพแบบตั้งพื้นให้ดูแบบนี้ เห็นไหมครับ รายการบ้านและสวนชัดๆ ถือว่าสวยหรูมาก เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ในกรณีถ้าเราอยากจะอัปเกรดระบบเสียงเนี่ยให้คุณภาพอยู่ในขั้น HiFi เลยนะครับ แน่นอนมันจะต้องมีอุปกรณ์มาต่อพ่วง ซึ่งมันจะมีความซับซ้อนเกิดขึ้นนะครับอายกตัวอย่างนะ อย่างพวก Amplifier สายสัญญาณ สายลำโพงต่างๆ แล้วก็รวมถึงลำโพง ตู้ลำโพง HiFi แบบเนี้ยวางประกบไว้ซ้ายขวา เห็นไหม คือคุณภาพเสียงเนี่ยยอมรับว่าดีจริงๆนะครับ แต่ว่าความมินิมอลเนี่ยมันไม่ได้ไง เพราะตามสูตรก็คือมากเครื่องก็มากความนะครับ มันดูหลากหลายอุปกรณ์เกิน ในทางกลับกันบางท่านบอก เอ๊ะ อยากจะลองมาเล่นพวกลำโพง soundbar ดู ไม่กี่ชิ้นนะครับ setup ง่ายด้วย easy จริงๆ แต่ในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยพรีเมียมนะครับ แล้วก็รวมถึงคุณภาพเสียง แน่นอนมันไม่ถึงขั้น HiFi อยู่แล้ว เพราะมันคือแค่ soundbar ซึ่ง Canvas เองเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็หมุดหมายของเขาเนี่ยในการนำเสนอสินค้าตัวลำโพงของเขาเนี่ยก็คือเขาต้องการให้มันลงตัวนะ สวยงามทั้งรูปลักษณ์ แล้วก็คุณภาพเสียงขั้นสูงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยครบจบภายในชิ้นเดียว ในรูปแบบของ Danish HiFi ภายใต้รูปลักษณ์แบบเฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับ ซึ่งความลับเสียงดีของเขาเนี่ยก็อยู่ภายใต้หน้ากากตรงนี้นะครับ เราสามารถเอามือดึงออกมาได้เลย เห็นไหมครับทำได้ง่ายด้วยนะ ไม่ว่าจะดึงออกหรือว่าใส่เข้า เพราะเป็นระบบแม่เหล็กครับ ตัว driver ลำโพงเนี่ยเขาให้มาครบทุกย่านเลยครับ Bass Mid Range ขนาด หก นิ้ว Passive Radiator แล้วก็ Tweeter พร้อม Amplifier Class D สี่ Channel ในการขับลำโพงแต่ละตัว แล้วก็ตัวตู้นี่ทำจากไม้นะครับ Solid แข็งแรงมากๆ พิจารณาจากความใหญ่โตนี่สรีระของเขาแล้วนะครับทางกายภาพ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่เขาบอกว่าเฮ้ยลำโพงของเขาเนี่ยเสียงดีกว่าลำโพง soundbar แบบ Stand Alone ทุกตัวเลย ส่วนการ setup นะครับเขาจะมีแอปตัว Canvas HiFi เนี่ยให้เราสามารถดาวน์โหลดมาลงพวก iPhone ของเราได้นะอ่าเราก็สามารถใช้ setup ได้นะครับเนี่ยปรับเพิ่มลด volume เพิ่มลดปริมาณเบส รวมถึงนะครับการปรับเป็นโหมด ทรี ดี นะครับให้เสียงเนี่ยมันแผ่กว้างโอบล้อมมากยิ่งขึ้น เวลาดูหนังเนี่ยมันก็จะได้อรรถรสขึ้นด้วยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยเขามีระบบการปรับเสียงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายในห้องอย่างอัตโนมัติด้วยนี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็ใช้ไมค์นะครับของตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นตัววัดเสียงนั่นเอง ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเขาก็จะจูนเสียงให้เสร็จเรียบร้อยเลย ก็ถือว่า work นะ หรือถ้าท่านไหนอยากจะไปสุดกว่านี้นะครับ ก็สามารถซื้อไมโครโฟนเสริมของเขาได้นะ ชื่อว่า Zen Microphone ครับ เพิ่มเงินอีกประมาณ ห้าพัน กว่าบาท วัดเสียงได้ละเอียดยิบเลย สายฟังเพลงบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวทีวีเนี่ยเขาก็มีแอปฟังเพลงคุณภาพสูงแบบเดียวกับในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ไม่จำกัดเพียงแค่พวก YouTube YouTube Music นะ นี่พวก Apple Music ก็มีรวมถึง Spotify ปุ๊บก็มีนะครับ และข้อดีของแอป Spotify เนี่ยคือเมื่อเราฟังเพลงอยู่ เราสามารถเปิดเนื้อร้องขึ้นมาสดๆ แบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ร้องคลอตามได้เลย แล้วก็รวมถึงถ้าเราจะปรับเป็นโหมดแบบ Music Video ก็ทำได้ครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์วิพากษ์นะครับ เรื่องคุณภาพเสียงของเขากันบ้าง เอาตรงนะ ตัว Canvas HiFi เนี่ย ฟังเพลงได้ไพเราะจริงๆ เบสใหญ่แน่นเกินตัวไปมาก เอาห้องทดสอบขนาดใหญ่ของผมเนี่ยอยู่หมัดเลย soundstage กว้าง เสียงร้องชัด เปิดกระจ่าง ฟังสบายด้วยนะครับ มันมีความแผ่ใหญ่โตในองค์รวม ผมลองให้ทดสอบฟังเพลงแบบ Stereo สอง Channel ดูนะครับ
Well, here's to the hearts that you're gonna break. Here's to the lives that you're gonna change.
Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better.
Do the To me one more time. Once is never enough with a man like you.
บอกเลยไม่ใช่แค่การฟังนะ แต่มันคือการเสพดนตรีอย่างจริงจังเลยแหละครับ ทีนี้มาทดสอบดูหนังแบบสเตอริโอกันบ้างนะครับ บอกตามตรงนะว่า Canvas เนี่ย ถ้าเราเอาไป compare กับพวก Soundbar ชิ้นเดียวแบบ standalone กินเขาทุกตัวจริงๆนะครับ คุณภาพดีเลย เขาให้สเกลเสียงที่ใหญ่อลังเกินตัว เบสเนี่ยจัดว่า powerful มากๆครับ ไม่ต้องพึ่งพา subwoofer เป็นลูกแยกต่างหากออกมาเลย จบได้ภายในชิ้นเดียวเนี่ยคือจุดขายของเขาเลยครับ ส่วนพวกเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยเขามีความเนียนแล้วก็ละเมียดละไมใน detail ด้วยนะ ฟังระยะยาวเนี่ยเป็นแนวผ่อนคลายไม่ติดเครียดครับ โดยรวมเนี่ยคุณภาพเสียงจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม excellent เลย ฟันธง นอกจากจะใช้งานคู่ทีวีแล้วนะครับ คือมันยังสามารถแยกออกมาใช้งานเป็นชิ้นเดี่ยวเนี่ยหรือว่าโซโล่ได้ด้วยนะ คือตัวเครื่องเนี่ยมันก็รองรับการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นก็จะรองรับการสตรีมมิ่งหลากรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการ cast AirPlay จากมือถือไป หรือพวกจากแอปโดยตรงเนี่ย พวก Spotify Connect Tidal Connect เขาก็รองรับครับ อันนี้ผมขอยืนยันเลยนะว่าเรื่องคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยมัน Beyond Soundbar ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ผมกล้าใช้คำนี้เลยนะ Furniture HiFi ได้อย่างเต็มปากเลยครับ และนอกจากนี้เนี่ย Canvas เองเนี่ยเมื่อผมเข้าไป search เว็บไซต์เขาดู เขายังได้รับรางวัลระดับโลกการันตีเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ เอส เอ Award ไอ เอฟ Design Award Red Dot Design Award รางวัลจาก ซี อี เอส แล้วก็รวมถึงรางวัลนะจากสำนักรีวิวเครื่องเสียงและภาพมากมายเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นตัวยืนยันความเทพด้านดีไซน์แล้วก็ performance ของเขาครับ รีวิวมาถึงจุดนี้นะครับ หลายท่านอยากจะทราบราคาของเจ้า Canvas HiFi แล้วแหละนะครับ เอาตัวยืนเลยนะครับ ก็คือ Canvas HiFi ตัว Standard ที่เป็นโซโล่นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวของหน้ากากเองเนี่ยมันก็จะแปรผันตามขนาดความใหญ่นะครับขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมขึ้น price list เอาไว้ให้นะครับนี่ดูประกอบการตัดสินใจได้ครับ โดยเจ้า Canvas HiFi เนี่ยนำเข้าโดยบริษัท Sonic Vision จำกัด ยักษ์ใหญ่ในวงการเครื่องเสียงบ้านเราครับ โดยสรุปนะ ผมขอใช้คำนี้เลย มันคือ perfect combination ของคำว่าฟังก์ชัน แล้วก็แฟชั่น เห็นไหมครับ สวยเรียบหรู ลงตัวมาก ๆ อยากจะชวนเพื่อนมาบ้านเลยแหละนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจ Canvas HiFi เนี่ย ผมทิ้งรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ไว้ที่ช่อง description เนี่ย สามารถไปกดลิงก์นะครับ แล้วก็ดูกันได้ แล้วก็รวมถึงถ้าท่านไหนเนี่ยอยากจะ experience สัมผัสตัวจริงเสียงจริงนะครับ ทดลองฟังด้วยตัวเองด้วยเนี่ย ก็เชิญที่โชว์รูม LCDTVTHAILAND ได้ครับ เนี่ยมีตัวจริงนะครับ เซต demo แบบนี้นะครับ สาธิตเอาให้ดูกัน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Canvas นะครับ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ HiFi จากประเทศเดนมาร์ก ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ